สอนวิธีทำกิ๊บติดผมต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลวดกำมะหยี่สีเขียวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดลวดกำมะหยี่นะคะ ขนาด 5 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ ตัดประมาณนะคะ 20 เส้น เมื่อได้ 20 เส้นนะคะ ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาพับครึ่งนะคะ แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมดเลยนะคะ ให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เสร็จออกมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ม้วนกระดาษเป็นรูปกรวยแบบนี้นะคะ ขนาดเล็กๆแบบนี้นะ อันนี้จะขนาดประมาณ 3 เซนติเมตรนะคะ ความยาว จากนั้นติดกาวนะคะ แล้วก็นำลวดกำมะหยี่ที่เราพับเอาไว้เมื่อกี้นะคะ มาติดแบบนี้นะคะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะติดทั้งหมดนะคะ ทำเป็น 3 ชั้นด้วยกันค่ะ ชั้นแรกหมดแล้วก็ขึ้นชั้นที่ 2 ได้เลยนะคะ ชั้นที่ 3 นะคะ นี่ค่ะ 3 ชั้นนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ รอกาวแห้งจากนั้นนะคะ ดัดลวดกำมะหยี่ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ลวดกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ เราจะม้วนกับก้านดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นติดกาวด้านบนนะคะ แล้วก็นำไปแปะไว้นะคะ ใส่ไว้ด้านในแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ ติดกาวนะคะ ที่ปลายอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็นำไปติดไว้กับกิ๊บของเราได้เลยค่ะ รอกาวแห้งนะคะ จากนั้นตกแต่งนะคะ ตามความชอบเลย อันนี้เราจะติดดาวไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วใช้ลูกปัดนะคะ ตกแต่งนะคะ รอบๆแบบนี้ค่ะ หรือใครมีของตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้เลยตามชอบค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย